ต้นตอของปัญหาเนี่ยนะครับ ผมและพรรคก้าวไกลเนี่ยมองว่าเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยนะครับ ก็คือมันมีปัญหาที่ปริมาณของเม็ดเงินถูกต้องไหมครับ คือเรื่องของงบประมาณ แต่ว่าเราจะมาบอกว่างบประมาณน้อยเกินไปอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ผมแกะออกมาแบบนี้ครับคือว่ามีอยู่ 2 ปัจจัยก็คืองบประมาณเนี่ยอาจจะน้อยเกินไป และอีกส่วนหนึ่งคืองบประมาณเนี่ยมีการกระจุกตัวอยู่แค่สถานที่บางที่หรือจังหวัดบางจังหวัดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับงบประมาณน้อยเกินไปหรือไม่เนี่ยไม่ใช่ว่าเร่งแต่จะบอกว่าเฮ้ยไม่พอไม่พอแล้วเราจะเพิ่มเงินเพิ่มเงินอย่างเดียวนี้ก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องลดปริมาณของรายจ่ายลงด้วยในเรื่องของการสาธารณสุขในบางส่วน และเราสามารถทำได้โดยการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนจากการตอบปัญหาข้อก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาข้อนี้นะครับว่าเราจะเพิ่มเงินในระบบให้กับกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างไรนะครับ พรรคก้าวไกลเสนอแบบนี้ครับว่าแค่ใช้กระบวนการทางการเงิน ใช้นโยบายบางนโยบาย และใช้กระบวนการทางด้านภาษีบางประการ เราจะสามารถหาเงินกลับเข้ามาในรัฐ และเพิ่มงบประมาณแผ่นดินได้ปีละ 650,000 ล้านบาทนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแค่บางอันแล้วกันนะครับ แค่เราเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดเก็บภาษีเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บเม็ดเงินกลับคืนมาได้ที่มันตกหล่นไปนะครับ ถึง 100,000 ล้านบาทต่อปี อันนี้อันที่แรก อันที่สองนะครับ นโยบายหวยบนดิน สามารถที่จะทำให้นำรายได้กลับเข้ารัฐได้อีกประมาณ 50,000 ล้านบาทต่อปี อันที่ 3 ที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับ คือการปฏิรูปกองทัพนะครับ คำว่าปฏิรูปกองทัพไม่ได้แปลว่ายกเลิกกองทัพนะครับ แต่พรรคก้าวไกลจะทำให้กองทัพไทยเข้มแข็งจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ และนอกจากนี้เราจะลดปริมาณงานของนายพลและนายทหารต่างๆ หลายๆท่านเพราะว่าท่านเหนื่อยนะครับ ท่านต้องบริหารงานธุรกิจหลายอย่าง เช่นสนามกอล์ฟซะด้วยนะครับ เราจะ นำธุรกิจของกองทัพทั้งหมดกลับคืนสู่รัฐบาลพลเรือน เราจะสามารถเก็บเม็ดเงินจากตรงนี้เข้าสู่แผ่นดินและให้พี่น้องประชาชนได้อีกประมาณ 50,000 ล้านบาทครับ นอกจากนี้ครับเราจะเก็บภาษีนิติบุคคลทุนใหญ่นะครับ ตรงนี้สามารถเก็บเม็ดเงินจากเจ้าสัวไทยที่เป็นทุนใหญ่ในระบบนิติบุคคลเนี่ยได้อีกปีละ 92,000 ล้านบาทครับ และสุดท้ายนะครับที่จะยกตัวอย่างคือภาษีความมั่งคั่ง เก็บเงินภาษีจากเจ้าสัวผู้ที่มีทรัพย์สินรวมเกินกว่า 300 ล้านบาทขึ้นไปได้อีกปีละ 60,000 ล้านบาทครับ อย่างไรก็ตามครับ ยังมีเรื่องของการกระจุกตัวด้วยธนาธรต้องโดนเก็บด้วยถูกต้องครับ เรื่องของการกระจุกตัวนะครับ เราจะต้องยุติการออกนโยบายและระบบงบประมาณแบบมือใครยาวสาวได้สาวเอา ใช้รัฐบาลโปร่งใสเลือกพรรคก้าวไกลเบอร์ 31
ขอบคุณมากครับพรรคก้าวไกลครับ คุณวาโยอัศวะรุ่งเรืองนะครับ